ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ที่บ้านแพรวพราวกับรายการแพรวพราวนะคะ รายการที่จะช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับผู้หญิงไทยแพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่องค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกไว้นะคะ คุณผู้ชมร่วมพูดคุยกับเราได้ค่ะ ด้วยการบอกรักคนรักนะคะ ผ่าน SMS ของเราค่ะ ว่าคุณจะบอกรักอย่างไรมาได้ที่หมายเลข SMS 4111989 นะคะ และในช่วงฉลาดนอกบ้านในวันนี้ก็ยังเป็นกลิ่นอายของความรักค่ะ ถ้าคุณนะคะเป็นคุณแม่แล้วมีลูกชายวัยหนุ่ม เดินมาบอกว่าคุณแม่ครับผมอยากได้ดอกไม้ไปให้สาว คุณจะเป็นอย่างไร ก็ควักเงินให้ลูกไปเลย ไม่ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่แม่บ้านแพรวพราวแล้วนะคะ เพราะถ้าเป็นแม่บ้านแพรวพราวก็จะต้องจัดดอกไม้ไว้ที่บ้านรวมไปถึงจัดดอกไม้ให้กับลูกชายด้วย เดี๋ยวเราจะไปเตรียมดอกไม้กันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงฉลาดนอกบ้าน
ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องออกไปซื้อดอกไม้ตามแหล่งขายดอกไม้ที่คุณแม่บ้านอาศัยอยู่แล้วค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพแหล่งดอกไม้ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดนั่นก็คือปากคลองตลาดนะคะ ปากคลองตลาดเป็นตลาดขนาดใหญ่ค่ะที่เรารู้จักกันดีเป็นแหล่งขายส่งผักผลไม้ รวมไปถึงดอกไม้สดนะคะ แต่ก่อนเป็นตลาดค้าปลาขนาดใหญ่ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่โปรดจะเรียกตลาดนี้ว่าตะพานปลา ตลาดปลานี้แปลสภาพเป็นตลาดสดที่มีสินค้าเกษตรกรรม
ฮัลโหล
ที่เน้นการค้าส่งผัก ผลไม้และดอกไม้สดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะขาประจำซื้อดอกไม้ปากคลองตลาด แนะนำว่าการมาซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดให้มาในช่วง 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ เพราะว่าจะมีดอกไม้ให้เลือกเยอะและก็ราคาถูกนั่นเองนะคะค่ะตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะไปทราบเทคนิคการจัดแต่งดอกไม้ขั้นพื้นฐานนะคะ กับผู้ที่รู้และสอนเทคนิคการแต่งดอกไม้ให้กับเราค่ะ บ้านแพรวพราวขอต้อนรับอาจารย์อมราแย้มโอดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เนี่ยค่ะดอกไม้ที่ออนเตรียมมาไม่ทราบว่าจะจัดดอกไม้ช่วงวาเลนไทน์ยังไงดีคะอาจารย์
ค่ะ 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 คือดิฉันเองก็เป็นแม่บ้านนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้จัดดอกไม้สไตล์เนี้ยค่ะ ให้กับลูกชายด้วย ให้กับโต๊ะอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ ก็จะได้ครบเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
เริ่มจาก
ค่ะ เรามี Oasis อยู่ในบ้านนะคะ เราก็เอามาวางใน เราจะเอาจานรองอะไรก็ได้ค่ะ มาวางให้สวยงาม
จานรองแก้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โอเอซิสนะคะห่อสีแดงอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
วางอันนี้จานขนมจานผลไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้เนี่ยมาปักค่ะ เราปักตรงกลางก่อนนะคะเพื่อให้ได้ค่ะ
ค่ะเริ่มจากตรงกลาง
ปักไปเรื่อยๆ ให้รอบๆนี่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาดอกไม้ดอกเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่มีอยู่เนี่ยค่ะ มาปัก ปักให้รอบเลยนะคะ
ค่ะ
พอได้แล้วก็เอากุหลาบที่เราซื้อมาจากปากคลองตลาดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เอามาตัด นะคะ แล้วเราก็เอาเป็นรวมกลุ่มกันนะคะ
รวมกลุ่มกันนะคะ
ค่ะเราก็จะได้เป็นดอกเนี่ยค่ะเราเอามาตั้งตรงกลางก่อนเลยเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ
ตั้งตรงกลาง ค่ะ
แล้วก็เอาดอกไม้อื่นเนี่ยมาแซม
ค่ะ
ข้างๆนะคะให้สวยงาม
จะได้เป็นรูปแล้วก็ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
แจกันที่แบบว่าสวยงามนะคะสามารถวางได้ในบ้านต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์นะคะแล้วพร้อมกระนั้นเราก็เป็นแม่บ้านแพรวๆจริงๆค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งช่อนะคะให้กับ
สำหรับฝากลูกชาย
ลูกชายนำไปมอบให้กับสาวนะคะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะเป็นใบเตยนะคะอาจารย์มีกลิ่นหอมด้วยแล้วก็จะมีดอกกุหลาบที่เราจะไปมอบให้กับสาววันนี้นะคะได้เทคนิคแล้วก็วิธีการจัดดอกไม้ขั้นพื้นฐานจากอาจารย์อมราแย้มโอต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะใบเตยค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ดอกไม้สวยงามทั้งที่บ้านและฝากลูกชายนำไปมอบให้กับสาวด้วยถือว่าเป็นการบอกรักอีกหนึ่งรูปแบบในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ค่ะเป็นช่วงของ IT จะเกี่ยวเนื่องกับวาเลนไทน์ได้อย่างไรเราไปอัปเดตข้อมูลในเรื่องของ IT แพรวๆกันค่ะ
ไอทีแพรวพราว
ไอทีแพรวพราววันนี้มีวิธีบอกรักและความรู้สึกดีๆออนไลน์ผ่านทาง e-card มานำเสนอค่ะ e-card หรือ Electronic Card คือบัตรเชิญหรือการ์ดอวยพรที่ส่งให้ผู้รับทางอินเทอร์เน็ต สามารถบรรจุภาพ เสียง ข้อความลงไปใน e-card ได้ นิยมส่งให้กันในวันสำคัญ เช่น วันปีใหม่ วันวาเลนไทน์ เป็นต้น ทั้งนี้เว็บไซต์ที่ให้บริการส่ง e-card มีให้เลือกมากมาย ทั้งของไทยและต่างประเทศ ขั้นตอนการส่ง e-card ขั้นตอนแรก ให้คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปยังเว็บไซต์ที่ให้บริการส่ง e-card เช่น ecard.kapook.com ecard.didijang.com จากนั้นจะปรากฏหน้าเว็บให้เลือกส่ง e-card ในหัวข้อต่างๆ คุณผู้ชมก็คลิกเลือกหัวข้อที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์หรือความรัก เมื่อคลิกเข้าไปแล้วจะปรากฏ e-card มากมาย คุณผู้ชมเลือก e-card ที่ชอบได้เลยค่ะ เมื่อเลือกได้แล้ว คุณผู้ชมสามารถเข้าไปตกแต่ง e-card เพิ่มข้อความหวานๆ ความรู้สึกดีๆลงไป จากนั้นคลิกในช่องที่ให้ระบุชื่อ อีเมลผู้รับและผู้ส่ง พิมพ์ชื่อและอีเมลทั้งผู้รับและผู้ส่งลงไป ให้กด Send เพื่อส่งค่ะ เพียงเท่านี้ การ์ดวันวาเลนไทน์สุดน่ารัก ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลคนพิเศษของคุณ